สวัสดีจ้า วันนี้สิพามากินข้าว นั่งดีๆกัน พามากินข้าวกับแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก อันต้นฟันสิงโตเนาะจ้ะเนาะนี่ เอามาแกงสู่พี่สู่น้องกิน ใส่ไก่ มาเด้อจ้าเด้อ มาแซ่บๆนำกัน ข้าวเจ้าเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีปลาน้อยที่ยายเพิ่นให้มา ที่เพิ่นมาจากเมืองไทยเพิ่นให้ปลาน้อยมาส้มแล้วจ้าส้มแล้ว เมื่อเช้าเว้ากันกับยายว่ามันบ่ทันส้มบ่ได้ไปเปิดเบิ่ง วันนี้ส้มแล้วมาจ้ามาแซ่บๆนำกัน อืม ผู้ใด ผู้ใดยังบ่เคยแกง เอาไปแกงเด้อจ้าเด้อนี่ โอ้แซ่บแซ่บ อ่อนๆอั่วรั่วเอามาแกงเฮ็ดคือผักขี้เหล็กบ้านเฮาเนี่ย แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจ้ามามาแซ่บๆนำกันแกงผักขี้เหล็ก ต้นฟันสิงโตต้นอ่อน ต้นอ่อนมัน เนาะจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกัน อืม แซ่บจ้ะแซ่บ ของมันหอน อืม อ่อนอั่วรั่วเลย มื้อนี้ว่าสิไปเก็บอีกอยู่แต่ว่ามันลมแห้งแห้ง แล้วก็บัดนี้ ยามถ่ายคลิปมันลมแห้งหลายมันก็บ่ได้ยินเสียงอิหยังเนาะจ้ะเนาะ อืม แกงกะทิ มามาซิมเบิ่งอั่น ปลาน้อยเนาะจ้ะ ปลาน้อยยายเพิ่นให้มา ปลาน้อย ใส่บักเขือ มาเด้อจ้ะเด้อ กินส้มปลาน้อยนำมื้อนี้ บักพริกก็หั่นใส่ในนี่ล่ะ อืม ส้มแห้งเหรอ บ่ได้มาเขาเนาะ ส้มแห้งเหรอ สิเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้ว <coughs> อ่ายำเถอะบักพริก เผ็ดจะเผ็ด ผักกับผักคือเก่าแล้วเด้อเนี่ยเอามาประดับซื่อๆนะ อืมแซ่บจ้ะ เป็นอัวรัวอยู่ อยากไปเก็บอีกอยู่แต่ว่ามันลมแฮงโพด ถ้าเบิ่งมื้ออื่นก่อน เลิกงานมาสิไปเก็บพาพี่พาน้องไปเก็บ มันกำลังอ่อนๆมาตัด ลวกแช่แข็งไว้เนาะจ้ะเนาะ แซ่บแซ่บ แซ่บนำกันเด้อจ้ะเด้อ ส้มปลาน้อยก็แซ่บ หั่นมะเขือคืนใส่ ลมแห้งเป็นตะไน อันนี้แซ่บหลาย แซ่บหลายคัก อ่อนอัวรัว แกงแต่ว่านเด้อจ้ะ เมื่อวานกินไปแล้วถ้วยหนึ่ง มันเนี่ยก็ได้เอามากินเจ้าแต่เมื่อวานบ่ได้ลงคลิป แซ่บ เผ็ดลูกโดด ส้มปลาน้อยส้มคักเอ้ย ถ่ายรูปลงหน้าปกก่อน อืมถ่ายบ่เป็น อย่ามันหายไป อย่ามันหาย เดี๋ยวสิหาเฮ็ดอยู่ แซ่บได้ฟีลเลยจ้ะ อืม อ่อนอัวรัวแซ่บได้ฟีล บ่ได้ตัดเด้อจ้ะ เอาเทิงอันใบยาวๆเลย ไก่ อืม คลิปนี้ก็สิกินต่อเด้อจ้ะเด้อ คลิปมันยาว ย่านพี่น้องเบียร์จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ยายหลาน Channel เด้อจ้ะเด้อ บาย